ค่ะ
อ่ะลูกสาวท่านประธานพอดูลูกทีมแล้วลูกสาวท่านประธานรู้สึกยังไงบ้าง
มั่นใจในลูกทีมค่ะ เพราะว่าเจนนี่ว่าหน้าตาก็ชนะมีชัยไปกับครึ่งแล้ว ดูแบบ ทรวดทรงดูแบบอะไรอย่างเงี้ยต้องแบบเป็นนักฟุตบอลแน่นอน
ลูกสาวท่านประธานเมื่อไหร่ต้องเจอประธานอีกสีหนึ่งเรา
เขาบัฟ
วันนี้เราพูดได้ก่อนไงเพราะว่าอีกสีหนึ่งไม่มา อีกสีหนึ่งไม่มาถือว่าเรามีชัยไปกับครึ่งค่ะ
แต่เขาบอกว่าทีมเราสู้ไม่ได้แน่นอนพี่แอน
เขาบัฟมาแล้ว
เจนนี่ไม่อยากพูดเยอะเนอะด้วยความที่พี่แอนเป็นรุ่นพี่
แค่รุ่นพี่นะ
การที่เจนจะพูดแบบว่าพี่แอนทองเดี๋ยวจะหาว่าแบบว่าเราปีนเกลียว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปวัดกันที่สนามค่ะ
แล้วเราเห็นลูกทีมเราแล้วมั่นใจในศักยภาพลูกทีมเราไหมคะ
มั่นใจมากค่ะ แต่เราก็ไม่อยากพูดเยอะอย่างเงี้ยเกิดแพ้ขึ้นมาแล้วเสียหน้าเลยนะ เสียอะไรก็ได้เสียหน้าไม่ได้เลยนะคะ
เรามีกลยุทธ์ไหมคะ
ถ้าเกิดว่าวันนี้เจนนี่พูดอะไรแล้วถ้าเกิดลูกทีมแพ้ขึ้นมาถือว่าวันนี้เจนนี่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์นะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นลูกสาวท่านประธานนะคะ
บอกตั้งแต่วันนี้เลย
ใช่ค่ะ
อ่ะพี่เจนฝากหน่อยเราจะได้ไปชมกัน
ได้กลับมาอีกครั้ง 3 ปี
26
ค่ะก็โอ้ไม่ได้เจอกัน 3 ปี
ค่ะ
รู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วเจนนี่ว่าลูกทีมเนี่ย เตรียมพร้อม แล้วก็แถมมีลูกทีมใหม่ๆเพิ่มมาด้วยนะคะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวเจอกันวันที่ 26 มีนาคมนี้ค่ะ
เพราะอย่างหลายคนก็คาดหวังว่าลูกสาวท่านประธานชุดก็ต้องมาเต็ม
เชียร์ลีดเดอร์เลยค่ะ ลูกสาวท่านประธานอย่างน้อยก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรนำมา1คะแนนแล้วนะ เพราะว่ามีลูกสาวด้วย มีน้องโนล่าด้วยเพราะฉะนั้นต้องนำมาอีก1คะแนน
ต้องตัดชุดใหม่เลยนะคะสีม่วง
น่าจะต้องเป็นปอมปอมเชียร์
อยากให้คุณเจนพูดถึงชุดล่าสุดที่เราลง หวือหวามาก
ก็เดี๋ยวกำลังจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ด้วยอะค่ะ แต่ยังบอกไม่ได้
มีคนบอกว่าแบบโอ้โหหุ่นเสียมาก เพราะว่ามันแบบทุกอย่างมันคัดสูงมันอะไรอย่างเงี้ยมันเห็นแบบ
กำลังจะมีโปรเจกต์ใหญ่เกิดขึ้นนะคะเร็วๆนี้ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
อันนี้
นี่เหมือนปรับมาเป็นแบบไม่ใช่ลูกสาวท่านประธาน
มาเป็น
อันนี้เป็นประธาน
เป็นประธาน
อันนี้คือเกี่ยวกับชุดชั้นในเลยไหมคะสำหรับโปรเจกต์นี้
ยังบอกไม่ได้
บอกได้ไหม มีการ spoil ใดๆอะไรได้บ้างไหม
เดี๋ยวก็ได้เจอพี่ๆแน่นอน
จริงๆต้องฟิตเพื่องานนี้
ก็
เตรียมพร้อมมาแต่
ค่อนข้างที่จะเตรียมตัวเยอะ เพราะว่ามันก็ไม่ใช่แค่เฉพาะที่ประเทศไทยด้วยอะค่ะ ก็จะเป็นงานค่อนข้างที่จะเป็นอีก step หนึ่ง
อันนี้ถือว่าเป็นธุรกิจส่วนตัวป่ะคะหรือว่า
ธุรกิจ
ต้องรอดู
ธุรกิจส่วนตัวด้วยค่ะ อันนี้ต้องฝากไว้เลยนะคะ อันนี้ต้องลงนะพี่ห้ามตัดออกนะ
พอแฟนชมว่ามัน fierce มากอะค่ะพี่เจนนี่มันรู้สึกไงบ้างคะ
มันก็ fierce จริงๆอะ ค่ะ
สำหรับโปรเจกต์นี้มันจะได้ทราบกันเมื่อไหร่
น่าจะไม่เกินอีก 2 เดือนค่ะ
แสดงว่ารูปที่ลงทุกอย่างคือไม่ retouch เลยเพราะว่าเป็นร่างจริงของเราเองจริง
ถูกต้องเป็นวิดีโอค่ะ
ตอนถ่ายนี่แบบว่า
สิ่งที่เราปั้นมาขนาดนั้น
คือเจนจะรู้สึกว่าเจนจะเป็นคนที่รักในการที่จะดูแลตัวเอง แล้วก็ เรารู้สึกว่าด้วยวัยของเจนนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เราก็อยากจะ be healthy อะเนาะอยากแบบแข็งแรง อยากมีสุขภาพที่ดี แล้วก็อยากที่จะแบบรู้สึกว่าแบบเออเป็นแรงบันดาลใจให้กับสาวๆหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝากไว้ด้วย
จริงๆมันยากมั้ยถ้าให้สาวๆมาเอาเราเป็นไอดอลในเรื่องหุ่น
เอออยากจะให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงมากกว่าคือแบบคนอาจจะคิดว่าแบบเอ้ยเจนนี่กินน้อยหรือว่าอาหารนกอะไรที่พูดกันก็ตามแต่นะคะ จริงๆมันก็ เป็นบางวัน เจนก็กินข้าวเหมือนกันค่ะ
ก็มี cheat day ด้วย
cheat day เยอะค่ะ cheat day เยอะ แต่วันไหนที่เรารู้ว่าเราแบบต้อง cheat day เยอะอย่างเงี้ย เจนก็จะอีกวันก็จะออกกำลังกาย double
อย่าง week นึงนี่ต้องแบบออกหนักขนาดไหนคะ
ก็ จริง ๆ แล้วคุมอาหาร 80 ออกกำลังกาย 20 ประมาณนี้ แต่ก็จริง ๆ เจนก็ออกกำลังกายเยอะกว่า 20 ด้วยอะค่ะ เพราะว่าชอบ
แล้วอย่างโปรเจกต์ใหม่นี่ทำให้เราต้องแบบคุมมากขึ้นเรื่อง ก่อนจะ
เป็นแบบพอดีพอดีอะค่ะ 50-50 เพราะว่าถ้ามันอันไหนที่มันแบบไม่ balance มากเกินไปมันก็จะ ดูไม่งาม
คุณแม่อย่างล่าสุดมีการแฮชแท็ก แบรนด์ชุดชั้นในระดับโลกหลายคนก็เอ๊ะ หรือ อุ้ยดูสิแสงส่อง
พี่สัมภาษณ์ใหม่ได้ไหมคะ ลูกสาวท่านประธานมาแล้วค่ะ
หรือว่าเอ๊ะเราจะมีการไป X อะไรกับ
แป๊บนึงแป๊บนึงขอช่างภาพปรับสีก่อน
ปรับสีปรับสี
เอาปรับสีกล้องปรับสีกล้อง
เปลี่ยนเรื่องพอดี
cut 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 พี่พร้อมแล้วบอกนะ
ฝากธุรกิจก่อนว่า
พี่แก้วอ่ะพี่แก้วอ่ะ
ต้นคลิป ฝากธุรกิจใหม่ฝากธุรกิจ
ฝากธุรกิจใหม่เริ่มใหม่
ต้นคลิปใหม่
ได้แล้วใช่ไหมโอเคก็ พี่อย่าตัดออกนะ
อันนี้ว่าเริ่มใหม่
ฝากเจนนี่ฝากธุรกิจใหม่ของเจนนี่ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันอาทิตย์หน้า เป็นอะไรที่ อีก step หนึ่งของชีวิต แล้วก็เป็น step ครั้งใหญ่ของชีวิตด้วยค่ะ ไม่ว่าจะงานของธุรกิจนะคะ แล้วก็งานที่กำลังจะเริ่มต้นในเร็วๆนี้ค่ะ
อ๋อ ส่วนในอีก2 เดือนที่เป็นโปรเจกต์ก็คืออันนี้เป็นโปรเจกต์ที่เซอร์ไพรส์
ใช่
อ่ะหลายๆคนตกใจกับแฮชแท็กที่มันเป็น Victoria's Secret อะไรเงี้ยหลายคนแบบเอ๊ะหรือเราจะได้ไปร่วม อุ้ย
ยังไม่รู้ค่ะ confidential อยู่
ก็ให้แฟนลุ้นกันก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่งั้นถามแล้วเจนนี่พยักหน้ามันหมูหวังมันฮือฮาใช่ไหม
ไม่มันยังแบบเหมือนให้ข้อมูลอะไรเยอะไม่ได้แล้วเจนก็ไม่อยากแบบ เหมือน ให้คำมั่นสัญญาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝากติดตาม
อ่า
แต่ก็เป็น way ในฝันของเราที่แบบอยู่แล้วใช่ไหมคะ เออ
อื
เออ
มโอเคพยักหน้าไม่ผิดไม่ผิดสัญญา
อ่า
เหมือนปีนี้พี่เจนบอกว่าแบบทำทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยแบบว่าแบบเต็มที่มาก
จริงๆเจนว่ามันเหมือนกับปีเนี้ยเป็นปีที่เจนนี่ตั้งใจที่จะดูแลตัวเองให้มากกว่าเดิม แล้วก็ อยากจะ อยากจะให้แบบเหมือนกับแข่งกับใจตัวเองอะค่ะ เราจริงๆผู้หญิงอะไม่ได้ต้องแข่งกับใคร แข่งกับตัวเองคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ว่าแบบเราสามารถที่จะดูแลตัวเองได้มากขนาดไหนทั้งเรื่องของ
ตอนนี้แฟรงค์ไม่สนใจ
อาหารการกิน เรื่องรูปร่างแล้วก็ mindset แล้วก็ทั้งจิตใจแล้วก็สุขภาพร่างกายด้วยอะค่ะ
อย่างงานที่เข้ามามันมาจากผลลัพธ์ที่เราออกกำลังกายหรือว่าเรามีงานเข้ามาแล้วเราต้องออกกำลังกายให้ได้อย่างที่เขาต้องการ
ทั้งสองอย่างไปพร้อมกัน
ซึ่งเราจะลดไปกว่านี้ไหมคะ หรือว่าโอเคนี่แหละได้แล้ว body นี้
เจนว่ากำลังโอเคแล้ว
จะต้องประคองร่างนี้ไว้
ใช่ตลอดไป
ตลอดไป
ก็คือปีนี้ก็คืองานเซ็กซี่ครึ่งปีหลังมาแน่นอน มาแล้วโอเคพยักหน้าไม่ผิดสัญญา
คุณสามีห่วงไหมคะ ต้องเซ็กซี่ขนาดนี้
อายุเยอะแล้วเอ้ยอายุประมาณหนึ่งแล้ว เป็นลูกสาวท่านประธานแล้วก็
เต็มที่
เต็มที่ค่ะ
จริงๆเขาไม่ได้แบบว่ามีคอมเมนต์อะไรแบบคือแล้วแต่พี่เจน
มีโนล่าแล้วด้วยไง
ก็เดี๋ยวรอลุ้นว่าจะเป็นยังไง
ค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับค่ะคุณแม่คุณแม่
พี่เจน
พี่แก้วอ่ะ
อะไรนะ พี่แก้วไม่มา อุ้ยพูดถึงพี่แก้วแล้วเดี๋ยวพี่แก้วอัดคลิปไปลงแล้ว